ก่อนเข้าก็ต้องเช็คอุณหภูมินะครับ วัดไข้ ครับก็มานี่เลยนะครับเนี่ย สวนรถไฟนะฮะ ก็เป็น พิพิธภัณฑ์นะครับเกี่ยวกับ เรื่อง สวนรถไฟนะครับมาออกกำลังกายกันได้นะครับมาเดินเล่นกันได้นะครับ นี่ครับ วันนี้เปิดน้ำตกด้วย มีน้ำตกให้ดูด้วยนะวันนี้เนี่ย เออ มาเดินเล่นกันได้นะฮะ ปลาก็เยอะนะครับ มาเดินเล่นกันได้นะ นี่ครับดู ดูภาพ นะฮะ ต้นไม้ใหญ่ ใจกลางเมืองนี่ฮะ ดู ดูนะฮะ มีคนนำลูกมาเดินเล่นด้วย เต็มเต็มเลย นะฮะ มีปลาหรือเปล่า นะฮะ อืม อันนี้เป็นศูนย์การศึกษาและอนุรักษ์สิ่งแวดล้อม บางซื่อนะฮะ นี่ครับโอ้วันนี้เปิดน้ำตกเข้าท่าเลย ศูนย์การศึกษาและอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมบางซื่อนะครับ ก็เป็น พิพิธภัณฑ์นั่นแหละ นี่ครับ มีน้ำตกไหลลงมา แจ๋วเลย ก็เพื่อนๆคนไหนมาเที่ยวก็แวะเข้ามาชมได้นะฮะ สวนรถไฟนะสวนรถไฟ ติดกับสวนจตุจักรนะ แค่นี้ครับ สวนจตุจักร มาเที่ยวกันได้เด้อ นี่ครับ หรือใครอยากจะมาวิ่งมาออกกำลังกาย เดินวิ่ง ได้สบายเลยนะครับ มีที่ให้วิ่งพร้อม นะครับ เพื่อนๆคนไหนอยากออกกำลังกายปั่นจักรยานวิ่ง เดิน นะครับที่นี่เลยนะครับสวนรถไฟ ปลา ปลาเพียบเลย นะครับมีพี่ๆน้องๆมาวิ่งกันเยอะแยะเลย นะฮะ อยู่ฝั่งนู้นนะฮะ วันนี้ขอเก็บภาพให้เพื่อนๆได้ดูนะครับวันนี้ ความสวยงามของเมืองไทยนะฮะว่าสวยงามอย่างไรตามท้องเรื่องหรือเปล่านะครับ นี่ก็เป็นลานกว้างนะครับไว้ให้ ประชาชนมาเดินชมเดินเที่ยว เล่นนะครับ นี่ครับ ก็มี น้ำ น้ำก็ต้องมีปลาเป็นของธรรมดานะครับก็ดูนะครับ ก็ฝั่งนู้นก็จะวิ่งกันนะครับนั่น พี่น้องประชาชนก็มาวิ่งกันนะครับมาออกกำลังกายกัน นะครับ ดูนะฮะ หาดูปลากันนะฮะ ต้นไม้นะครับ อากาศมันร้อน นี่นะฮะ ตรงนั้นก็เป็น ดง พันไม้ต่างๆนะครับ นี่ครับ มาเที่ยวกันได้นะ ใครใครอยากเที่ยวก็มาเที่ยวกันได้นะครับ
คลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ